เพลง ชนม์ทิดาโชว์ภาพลงพื้นที่ทำงานจริงหลังดราม่าได้นั่งตำแหน่งเลขาอบจ.เป็นกระแสดราม่าที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากมายในสังคมออนไลน์จากกรณีโซเชียลตามหาตู่ นันทิดาแก้วบัวสายนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการภายหลังจากเหตุไฟไหม้โรงงานกิ่งแก้วแต่ไม่เห็นภาพลงพื้นที่รับผิดชอบก่อนจะถูกขุดคุยเพิ่มเติมว่าตู่ นันทิดาได้แต่งตั้งลูกสาวเพลง ชนม์ทิดาอัศวเหมให้นั่งตำแหน่งเลขาด้วยทางด้านเพลง ชนม์ทิดาภายหลังจากเกิดดราม่าก็ได้ตั้งค่าบัญชี อินสตาแกรม ให้เป็นส่วนตัวอย่างไรก็ตามล่าสุด เก้า กรกฎาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้แชร์รูปภาพใน ไอ จี Story เผยให้เห็นภาพของเธอขณะกำลังลงพื้นที่ทำงานที่โรงพยาบาลสนามรวมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเป็นอันเห็นชัดเจนว่าเพลง ชนม์ทิดาได้มีการทำงานจริงอย่างไรก็ตามไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าในภาพถ่ายดังกล่าวนั้นเธอมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเข้าไปทำหน้าที่อะไร ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ